สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับใจซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ ยี่สิบสอง ก่อนนะคะพี่น้องเข่าบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะพี่น้องจะให้เด่นปกติเจ็ด แปดและเจ็ดนะคะบนมาห้า สี่ เจ็ดล่างสาม หกนะคะเข้าตัวกลับนะคะพี่น้องเจ็ด สี่ สี่ เจ็ด หก สาม สาม หกนะคะ เด่น วี ไอ พี จะให้เจ็ดและหกนะคะวันนี้เด่น วี ไอ พี ตัวเด่นไม่มานะคะบนมาสาม แปด ห้าค่ะพี่น้องเข้าคู่แปด ห้านะคะล่างหนึ่ง ศูนย์นะคะ ตัวเด่นรวมแปดกับหกเข้านะคะพี่น้องค่ะ ค่ะมาต่อวันที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามกุมภานะคะใจก็จะผลการออกรางวัลยี่สิบสองมาคำนวณนะคะยี่สิบสองกุมภามาคำนวณนะคะสามตัวบนค่ะ ปกติและ วี ไอ พี นะคะพี่น้องปกติห้า สี่ เจ็ด วี ไอ พี สาม แปด ห้านะคะห้าบวกสี่บวกเจ็ดบวกสามบวกแปดบวกห้านะคะพี่น้อง ได้สามสิบสองค่ะ สามสิบสองลบหนึ่งเหลือสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สามสิบสามนะคะพี่น้อง ใจจะจับตัวเด่นนะคะจับคู่นะคะสองตัวนะคะหนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้านะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งถึงสอง เก้า สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะคะ สาม หนึ่งถึงสาม เก้าค่ะ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะคะพี่น้องคะจับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่ง เก้านะคะใจมักหนึ่ง สองค่ะพี่น้อง หนึ่ง สองนะคะหนึ่ง สาม สาม หนึ่งอยู่ข้างหน้านะคะไม่ได้บุงเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง สี่นะคะหนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็หนึ่ง เก้าค่ะ สอง หนึ่งถึงสอง เก้านะคะสอง หนึ่งค่ะพี่น้องสอง สอง สอง สาม สาม สองนะคะสอง สี่ สอง หก สอง แปด สอง เก้านะคะพี่น้อง สาม หนึ่งถึงสาม เก้านะคะสาม สอง สอง สามนะคะข้างบนแล้วนะคะ สาม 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 สี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้านะคะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องบ่แม่นให้เอามือสุดตูเนาะค่ะเนาะดูตัวเด่นก่อนนะคะ เด่นปกตินะคะวันนี้อยู่ที่ห้าและสี่ค่ะพี่น้องค่ะ เด่น วี ไอ พี นะคะก็ห้าและสี่เหมือนกันนะคะพี่น้อง วันนี้มีแนวแนวโน้มมันจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ว่าใจก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะเหมือนจะมาเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ เขากับบ่สามารถคาดเดาได้เนาะค่ะพี่น้องว่าเพิ่นสิเบิ้ลอีหยังเนาะค่ะว่าสิมาอะไรว่าจะมาอะไรนะคะ ค่ะเด่นรวมนะคะวันนี้นะคะอยู่ที่ สองและสี่ค่ะพี่น้องค่ะเด่นรวมนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ ชอบตัวไหนเลือกเลือกได้เลยนะคะหรือไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นรวมและเด่นแยกได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะเด้อแล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เจกเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ต้องการ ห้างเซ็งหรือ หุ้นเกาหลีนะคะให้ดู ได้ที่ เฟซบุ๊กนะคะจัยซังพารวยแฟนเพจได้เลยนะคะพี่น้องใจลงไว้ให้นะคะเป็นรูปภาพนะคะไม่ได้คำนวณเป็นคลิปนะคะพี่น้องขาค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ